สวัสดีครับ ฉัตร Bike and Car นะครับ วันนี้ผมพามาเปิดตัว XPENG X เก้า นะครับของ Millennium Auto เดี๋ยวมาดูนวัตกรรมคันนี้ที่เปิดตัวใหม่ว่าจะล้ำสมัยขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
XPENG X เก้า Executive รถตู้ไฟฟ้าทรงสปอร์ตอัจฉริยะ ที่รวมความหรูหราเทคโนโลยีครบในคันเดียว XPENG X เก้า Executive คือรุ่นย่อยใหม่ล่าสุดในตระกูล X เก้า จากค่าย XPENG Motors ประเทศจีน เปิดราคาในไทยที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม SEPA สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม Smart อี วี Generation ใหม่ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง สองร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า มีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร XPENG X เก้า Executive สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรองรับการชาร์จเร็วสูงสุด สามร้อยสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพียง ยี่สิบ นาที ดีไซน์ของ X เก้า Executive ได้แรงบันดาลใจจากยานอวกาศ สื่อถึงแนวคิด Starship Design ตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวในสไตล์คูเพ่ เอ็ม พี วี พร้อมไฟหน้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว และผิวตัวถังอลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งคันเพื่อความแข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ห้องโดยสารคือไฮไลท์สำคัญ X เก้า Executive มาพร้อมเบาะแถว สอง แบบ Zero Gravity ปรับไฟฟ้าได้ สิบสี่ ทิศทาง พร้อมที่ชาร์จไร้สาย และช่องทางเดินตรงกลางระหว่างเบาะเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง เบาะแถว สาม สามารถพับราบด้วยระบบไฟฟ้า รองรับพื้นที่ใช้สอย รวมถึง เจ็ดจุดเจ็ด ตารางเมตร ระบบความบันเทิงถูกยกระดับเต็มรูปแบบด้วยจอกลางขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว XPENG X เก้า Executive มาพร้อมระบบเลี้ยว สี่ ล้อ ทำให้วงเลี้ยวแคบเพียง ห้าจุดสี่ เมตร ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในพื้นที่จำกัด ขณะที่ช่วงล่างแบบถุงลม Dual Chamber Air Suspension สามารถปรับระดับความสูงต่ำและความหนืดอัตโนมัติ เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงอย่าง X-Pilot ซึ่งทำงานร่วมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาและเรดาร์รอบคัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง โดยรวม XPENG X เก้า Executive ไม่ได้เป็นเพียงรถตู้ไฟฟ้า แต่เป็น Mobile Executive Lounge สะดวกสบายในระดับผู้บริหาร เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวระดับพรีเมียมและผู้บริหารยุคใหม่ที่มองหาความหรูหราและความยั่งยืนในพาหนะเดียว XPENG X เก้า Executive รถไฟฟ้าทรงสปอร์ตที่ไม่เพียงเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ เอ็ม พี วี แต่ยังยกระดับประสบการณ์การเดินทางแห่งอนาคต
เสร็จสิ้นการเปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ XPENG คันนี้ XPENG X เก้า นะครับ คุณคิดว่าน่าใช้แค่ไหน